มาออกแล้ว ขณะนี้ ยอดลาบสองเป็นตัวนำขณะนี้ใจหนอใจเป็นตัวนำยอดลาบสองตัวที่สองขวัญใจน้องกิ๊กตัวที่สามเฟิร์สไดมอนด์ตัวที่สี่ที่โค้งป้ายเก้าใจหนอใจเป็นตัวนำยอดลาบตัวที่สองเฟิร์สไดมอนด์ตัวที่สามขวัญใจน้องกิ๊กตัวที่สี่ โชคดีมงคลชัยที่ห้า ที่ป้ายแปด ใจหนอใจเป็นตัวนำยอดลาบตัวที่สองเฟิร์สไดมอนด์ตัวที่สามขวัญใจน้องกิ๊กตัวที่สี่โชคดีมงคลชัยตัวที่ห้าถัดไปเป็นเพชรแสนเก่ง ที่โค้งป้ายเจ็ด ใจหนอใจเป็นตัวนำเฟิร์สไดมอนด์ตัวที่สองยอดลาบตัวที่สามโชคดีมงคลชัยตัวที่สี่ขวัญใจน้องกิ๊กตัวที่ห้าที่โค้งป้ายหกออกทางตรงใจหนอใจเป็นตัวนำเฟิร์สไดมอนด์ตัวที่สองโชคดีมงคลชัยตัวที่สามขณะนี้ใจหนอใจเป็นตัวนำเฟิร์สไดมอนด์ตัวที่สองโชคดีมงคลชัยตัวที่สาม ขณะนี้ใจหนอใจเป็นตัวนำ เฟิร์สไดมอนด์ตัวที่สองโชคดีมงคลชัยตัวที่สาม